ก็ได้แนวทางในการพัฒนาธุรกิจตัวที่กำลังทำอยู่
อืม ค่ะค่ะ
ค่ะก็คือที่มาก็คือเน้นในการอยากจะเรียนรู้เรื่องจดบริษัท
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะ จริงๆเรียนแล้วก็มีผลดีกับเราทั้งนั้นเลยเพราะว่า
อืม
เราทำตรงเนี้ย
ค่ะ
แล้วทีนี้มันจำเป็นที่จะต้องใช้บริษัทเป็นตัวจับเนาะจะได้มีทุนในการพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
อื มค่ะ ใช่ใช่ สวัสดีค่ะค่ะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อวิไลวรรณค่ะ
พี่วิไลวรรณนะคะพี่วิไลวรรณมาจากจังหวัดไหนคะ
ค่ะ เชียงใหม่ค่ะ
โอ้เชียงใหม่
ค่ะเป็นคนเชียงใหม่แต่ว่ามาอยู่อุดรได้สัก2-3 ปีแล้วค่ะ
อ๋อ โอเคโอเคก็เหมือนว่าตอนนี้คือเป็นคนพื้นที่ที่นี่ละ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่อะคะ
ตอนนี้ก็ค้าขายด้วยแล้วก็ทำเป็นสร้างบ้านขายด้วยค่ะ
อืม อ๋อ โอเคสร้างบ้านขายแล้วหลังจากเรียนเป็นหนึ่งวันแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างอะคะกับคอร์ส VIP Coaching
ก็ได้แนวทางในการพัฒนาธุรกิจตัวที่กำลังทำอยู่
อืม ค่ะค่ะ
ค่ะก็คือที่มาก็คือเน้นในการอยากจะเรียนรู้เรื่องจดบริษัท
อ๋อค่ะ
ค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างคะฟังในเรื่องของการจดบริษัทแล้วมันยากไหม
ก็ไม่ยากค่ะ
<laughs> คือสามารถทำได้เนาะ
ใช่ค่ะจริงๆเรียนแล้วก็มีผลดีกับเราทั้งนั้นเลยเพราะว่า
ค่ะ อืม
เราทำตรงเนี้ย
ค่ะ
แล้วทีนี้มันจำเป็นที่จะต้องใช้บริษัทเป็นตัวจับเนาะจะได้มีทุนในการพัฒนาไปเรื่อย
อื มค่ะ ใช่ใช่บริษัทเราคือมันจะต้องโตไปมากกว่านี้ใช่ไหมคะโอเคยินดีเลยค่ะแล้วอยากจะฝากอะไรกับเพื่อนๆที่อยากจะเรียนแล้วยังลังเลอยู่บ้างอะคะ
ๆใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ถ้าสนใจอยากเรียนก็ไม่ต้องลังเลค่ะถ้าเรามาสายอสังหาแล้วก็
สำหรับคอร์สนี้ <laughs> ค่ะ อื ม
ความรู้ยิ่งเยอะยิ่งดีค่ะคอร์สนี้ก็เป็นอีกคอร์สหนึ่งที่ตอบโจทย์สำหรับ
ค่ะ
คนที่ทำอสังหาแต่ว่าไม่ได้เข้าระบบค่ะ
อ๋อโอเคเยี่ยมเลยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ขอบคุณพี่วิไลวรรณขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ